สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง fightme นะครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับมาเพาะสตอกันนะครับ นี่ นี่นะครับ อย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะมีวิธีการเพาะยังไงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นฝักสตอนะครับที่ แก่แล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็ให้ทำการ แกะออกมานะครับ แกะออกมาให้มัน เป็นเม็ดนะครับ แกะออกมาแล้วก็ ทำการลอก เยื่อหุ้มมันออกนะครับ ค่อยๆแกะนะครับ เนี่ย เนี่ยนะครับ แกะเอาเยื่อหุ้มมันออกนะครับ นี่ นี่ก็จะเห็นนะครับว่า จะมี มี มันพร้อมจะงอกแล้วนะครับเนี่ย เนี่ยถ้าเกิดว่าเป็น เม็ดที่แก่นะครับเนี่ย นะครับ อันนี้เราก็ได้สองเม็ดนะครับ โอเคเดี๋ยวมาเตรียมวัสดุในการเพาะกันครับ อันนี้ก็จะเป็นวัสดุในการเพาะนะครับอันนี้ผมจะใช้เป็นขุยมะพร้าวนะครับ นี่เป็นขุยมะพร้าว ผสม อันนี้ก็จะเป็นทรายนะครับ ใช้ผสมกันนะครับ อย่างละเท่าๆกันนะครับ ขุยมะพร้าวกับ ทรายนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่ในกระถางเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นเม็ดสตอนะครับอันนี้ โอเค แล้วก็เอาทรายกบ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็เอาไปไว้ในที่ร่มนะครับ แล้วก็รดน้ำทุกวันนะครับ แต่ของผมเนี่ยจะมีสปริงเกอร์อยู่นะครับ ก็คือมันจะ สะดวกสบายนะครับ ไม่ต้องมาคอยรดอยู่ สปริงเกอร์ผมก็ใช้ตัว เครื่องตั้งเวลานะครับ มันจะ รด น้ำ ตลอดนะครับ โอเค เดี๋ยวเอาไปไว้ในที่ร่มกันครับ นี่ครับ บริเวณเนี่ย จะชุ่มชื้นตลอดนะครับ ต้นไทร ไม่มีเวลาดูเลย เดี๋ยวค่อย ทำให้มันดีนะครับ นี่นะครับ ผมก็จะเอาไว้ตรงนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะใช้เวลากี่วันนะครับ กว่าจะงอกนะครับผม ตอนนี้นะครับผ่านไป เจ็ดวันนะครับ ต้นสตอนะครับ ก็ได้งอกขึ้นมานะครับ หนึ่งต้นนะครับ ไม่เป็นหนึ่งต้น เดี๋ยวเรามาทำการ เด็ดรากดีกว่านะครับ เด็ดรากแก้วนะครับ เพื่อให้เขาแตกรากแขนงออกมานะครับ แล้วต้นมันจะโตเร็วนะครับ จะทำการ เด็ดก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาทำการ ตัดรากนะครับ เห็นไหมครับว่ารากแก้วเขา อย่างเงี้ยเขาก็จะยาวออกไปเรื่อยนะครับ แทงลงไปลึกไปเรื่อย ก็จะ ไม่ออกรากแขนงนะครับ ทำการตัดเลยนะครับ โอเค ตัดแล้ว เราก็ ใส่ปลูก ลงไปเหมือนเดิมนะครับ อย่างเนี้ย พอเขาไม่มีรากแก้ว เดี๋ยวเขา ก็จะ แตกรากแขนงออกมานะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไว้อย่างเงี้ย อีกประมาณวันสองวันนะครับ จะเอาไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ เอาไว้ที่เก่านะครับ ให้เขาแตกรากแขนงนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยเอาไปไว้กลางแดดนะครับ อันนี้เราก็ไว้ในที่ร่มก่อนนะครับ อีกเม็ดหนึ่งหายไปไหนไม่รู้ ว่าทำไว้สองเม็ดหายไปไหนเม็ดหนึ่งไม่รู้นะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูกันครับว่า จะตายไหมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นสตอนะครับที่เราทำการเด็ดรากไว้นะครับ เมื่อกี้ถอนมาเนี่ยได้ยินเสียงรากดังปึ๊ดๆนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่าที่เด็ดรากแก้วเนี่ยแล้วเขาจะแตกราก มาเยอะเหมือนที่ผมบอกหรือเปล่านะครับไปดูกันครับ นี่ ดูนี่นี่นะครับ เห็นไหมครับ มีรากแตกออกมานะครับ อันนี้เดี๋ยวจะทำการเปลี่ยนถุงด้วยนะครับ กระถางใบนี้มันเล็กเกินไปนะครับ นี่ก็ จะ จะเอาเป็น ถุงมันมีขนาดใหญ่ขึ้นมานะครับ แทนกระถางเพาะนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับว่า เนี่ย จะมีรากแตกออกมานะครับ เพราะว่าเขาต้องการหาอาหารเพิ่มนะครับเพื่อให้ตัวของเขาเนี่ยอยู่รอดนะครับเนี่ย จะเห็นว่ามีรากฝอยเพิ่มนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่นะครับ มันก็จะหากินเร็วขึ้นนะครับ นี่นะครับเด็ดรากแก้วทิ้งนะครับ โอเคเดี๋ยว ผสมดิน อันนี้นะครับแล้วเดี๋ยวทำการเอาลงปลูกในถุงชำนะครับ นี่เดี๋ยวผมก็จะเอาพักไว้ ในที่ร่ม อีกสักวันสองวันแล้วค่อยเอาไป ไว้ในที่แดดนะครับ นะครับนี่วิธีการปลูกสตอนะครับ เพื่อให้โตเร็วนะครับนี่แบบนี้เลยนะครับ ครับก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการเพาะสตอนะครับในแบบฉบับของผมนะครับ อันนี้ก็ผมก็เพาะมา ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแล้วนะครับ ครั้งแรกเนี่ยก็แจกจ่ายไปหมดแล้วนะครับมีเหลือไว้หนึ่งต้นนะครับ อ่าแล้วอันนี้ก็จะเป็นต้นที่เพาะขึ้นมาใหม่นะครับ ก็ได้ผลเป็นที่น่าพอใจนะครับก็คือ พืชเนี่ย จะเจริญเติบโตได้ดีนะครับ แล้วส่วนหลังจากเนี้ยเราก็ค่อยๆ ขยายนะครับ พื้นที่ ใส่กระถางหรือว่าใส่ถุงให้มันใหญ่กว่านี้นะครับจนกว่า เขาพร้อมที่จะ ไป ลงดินได้นะครับ แต่คิดว่า เปลี่ยนจากถุงนี้แล้วก็ น่าจะลงดินได้แล้วนะครับต้นเขาก็น่าจะแข็งแรงพอที่จะลงดินได้แล้วนะครับ โอเคครับถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์นะครับแล้วก็ช่วยติดตามนะครับช่อง fightme ด้วยนะครับ ในการเกษตรผมก็จะทยอยทำไปเรื่อยนะครับ ยังจะต้องมี ตอนต้น หม่อนนะครับพันธุ์ต่างประเทศนะครับที่ผมได้ซื้อ ต้นพันธุ์มาไว้นะครับตอนนี้ก็ต้นเริ่มโตแล้ว นะครับเดี๋ยวมาติดตามชมในคลิปต่อๆไปนะครับว่าผมจะทำเกี่ยวกับอะไรนะครับส่วนคลิปนี้นะครับก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับขอบคุณครับผม